ถ้ารัฐประหารซ้อนเนี่ย แล้วบอกว่าเลือกตั้ง เลยจะคุมให้เลือกตั้งโดยสุจริตธรรมเนี่ย โอเคเลยอย่างนี้ผมยอมรับได้อย่างกรณีพี่ตู่เหมือนกันตอนที่ประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยผมเรียกเขาว่าพี่ตู่ผมเคยเขียนแล้วว่าพี่ตู่จะเป็นฮีโร่หรือเป็นตัวเหี้ย ถ้าพี่ตู่ควบคุมการรัฐประหารกฎอัยการศึกแล้วควบคุมให้เลือกตั้งได้เนี่ยพี่ตู่จะเป็นฮีโร่แต่ถ้าเกิดพี่ตู่ยึดอำนาจเข้าตัวเองพี่จะเป็นตัวเหี้ย ถ้าพี่ยึดอำนาจเมื่อไหร่ผมจะเรียกพี่ว่าไอ้เหี้ยพี่ตู่ แต่สุดท้ายพี่ตู่ก็อำนาจเข้าตัวเองผมถึงเรียกว่าไอ้เหี้ยพี่ตู่ทุกวันนี้ แต่แล้วถ้าเกิดรัฐประหารซ้อนล่ะ คุณมั่นใจได้อย่างไรว่ามันรัฐประหารซ้อนขึ้นมามันจะไม่อำนาจเข้าตัวเอง ตราบใดก็แล้วแต่ที่ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยในการที่จะมีอำนาจด้วยตัวของตัวเองเนี่ยรอรัฐประหารรอปืนคนนั้นคนนี้ผมบอกว่าคุณไม่มีปืนด้วยตัวเองคุณไม่มีอย่าไปหวังเลยว่าจะมีประชาธิปไตย นะครับอันนี้ผมเรียนตรงๆถ้าเกิดประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมเนี่ยผมบอกเลยรัฐประหารซ้อนไปก็เท่านั้นไม่มีประโยชน์ถ้ากล้ายืนยันแน่ ว่าจะคืนอำนาจให้ประชาชนโดยแท้จริงหรือว่าเป็นแค่การแย่งอำนาจกันเอง แค่นั้นอำนาจคู่อำนาจขั้วหนึ่งไปอีกอำนาจขั้วหนึ่งต่างจากนักการเมืองนะนักการเมืองขั้วนั้นไปขั้วนี้แต่การเมืองแล้วก็ยังด่าได้ แย่ได้ล้อเลียนได้ผมถึงบอกว่าผมไม่เคยหวังรัฐประหารซ้อนนะครับไม่เคยแคร์ ไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดจะสู้ต้องมีประชาชนสู้ด้วยถ้าเกิดทหารด้วยกับทหารสู้กันไร้สาระอันนี้พูดตรงๆ ฮัลโหลครับ
ค่ะ เออสงสัยน้องสงสัยดีเจเขาหลุด ค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่นาที
ครับ
ผู้พันพูดต่อได้ค่ะ
ครับก็ อยากบอกคนที่ฟังผมวันนี้ไว้นะฮะว่าผมเองก็คือ คนที่ เป็นคนที่เรียกว่ายังอยู่แล้วก็ยังสู้อยู่ ไม่ใช่ผมเก่งคนอื่นผมหลบหนีมาเก่งมากคนอื่นเท่านั้นเองไม่ใช่ผมกลัวนะเราต้องต่อสู้กับฝ่ายอำมาตยาธิปไตยเนี่ยซึ่งมันมีองคาพยพก็คือมีปืน แต่ขอให้ทุกคนนะที่ได้รับฟังก็คือให้รู้ไว้ว่า อย่าละทิ้งความกลัวนั้นเสียแต่ไม่ใช่ไปท้าทาย ล้อเลียนมันเข้าไป ล้อเลียนมันเข้าไปทำให้มันเป็นตัวตลกทำให้มันตับบะแตกทำให้มันกลายเป็นคนที่เรียกว่า กระหลงโป้งทุเรศทุลังเป็นตัวตลกในสายตาชาวโลกและตัวตลกในสายตาคนไทยอย่างที่เขา ล้อเลียนคิมจองอึนเนี่ยต้องทำประยุทธ์ให้เป็นอย่างนั้นให้ได้ถ้าเกิดนักเราจะสู้เพื่อประชาธิปไตยแล้วเรายังไม่กล้าทำอย่างนั้นนะแค่ล้อเลียนยังไม่กล้าทำนะผมบอกชาตินี้ก็อย่าหวังที่จะชนะฝ่ายเผด็จการทหารเรื่องอำมาตยาธิปไตยนะครับ ก็เรียนพี่น้องที่รับฟังผมตรงนี้ด้วยครับผม
เออดีเจอยู่ไหมคะน่ะ สงสัยยังไม่มา
ก็ไม่เป็นไรฮะ
ค่ะก็ยังเหลืออีกประมาณเกือบ10 นาทีอะค่ะก็ช่วยพูดต่อได้ไหมคะ
ก็ได้ฮะก็คือที่แรกผมก็เตรียมผมก็ลืมส่งไปว่าผมอะไรเป็นยังไงก็เล่าให้ฟัง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือตอนนี้ต้องเล่าให้ฟังนะครับ การประชาสัมพันธ์เชิงเดียวของฝ่ายทหารเนี่ยมันคือเรื่อง ปัญญาอ่อน ซึ่งผมเนี่ยสัมผัสมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กแล้ว ผมเป็นเด็กแล้วผมเห็นมาตลอดว่าฝ่ายทหารทำมาอย่างไร ถ้าเกิดประชาชนที่จะม็อบที่จะสู้เนี่ยถ้าเกิดผมบอกว่าเขาก็จะตัดหัวไปแล้วก็อันนี้ผมกล้านะ ผมไม่ได้บอกว่าแกนนำนปชหรือใครเป็นอย่างไรแต่สมัยที่ผมเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ย เขาก็จะเอาไอ้คนที่ลักษณะหัวรุนแรงเนี่ยเข้าไปครอบ แล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยวมึงได้เป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ ได้นั่นได้นี่สุดท้ายไอ้พวกนี้ก็ยอม และเพื่อนที่แม่งแหลมออกมาก็เดี้ยงไปเป็นแถบๆ ก็คือการจะสู้กับทหารต้องรู้ทันทหารด้วย นะฮะผมก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนทุกคนเนี่ยที่จะเข้ามาคุยกับผมเนี่ยผมมี Facebook ของผมใช้ชื่อเลยผู้พันสู้ตัวจริงไป search ได้ใครเล่น Facebook ผมรับ add ไม่ได้แล้วตอนนี้มีผมจะ add ไปอย่างเดียวใครอวตารมาผมตั้งกติกาว่า1ห้ามมาด่า9หมิ่นสถาบันกษัตริย์ในเพจผม นะครับ2นะครับ ถ้าเกิดจะด่าบุพการีซึ่งกันและกันห้ามมาด่านะครับข้อ3นะครับ มาเพจผมเนี่ยถ้าเกิดเป็นร่างที่ไม่ใช่ร่างอวตารเป็นร่างอวตารไม่ใช่หน้าจริงเนี่ยห้ามด่าผมเด็ดขาดเพราะถือว่าไม่แฟร์กับผมนะครับ อันนี้ผมก็เรียนพี่น้องทุกคนผมเองคือคนที่เปิดหน้าเล่นมาผมเปิดหน้าเล่นมานานแล้วก็คือผมเล่นแล้วผมก็ด่าผมด่าจริงด่าจัง คือใครจะไปนิยมชมชอบอะไรใครระลึกจะไม่ชอบผมผมไม่ว่าแต่ถ้าเกิดจะด่าผมเปิดหน้ามาด่าผมด้วยนะครับอันนี้เรียนให้คนที่ฟังทุกคนทราบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจว่า ทางรายการจัด อัด YouTube ไว้ไหมครับ
อืมก็
ก็
ฮัลโหล เอามาแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับผมก็ดำเนินการอัดไว้อยู่ครับ ในเรื่องของ YouTube เนี่ยนะครับ แล้วก็ พอถึงเวลาก็เดี๋ยวจะเอาขึ้น YouTube นะครับ ก็
โอเค
นะครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะมีคำถามอีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามปิดสรุปนะฮะก่อนที่จะหมดเวลาไปเลยเวลาอีกสักประมาณ3 นาทีผมอยากถามว่าผู้พันสู้เนี่ยอยากจะพูดอะไรกับคสช.กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับผม
คำที่ผมอยากจะพูดกับพี่คณะคสช.ก็จะบอกว่า พี่ตู่เนี่ยนะพี่ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายเลย พี่แม่งโคตรหน้าตัวเมียเลยพี่หลอกประชาชนมาไปหลอกให้เข้ามาเจรจาแล้วพี่มาเอาปืนจ่อหัวแล้วจับเขาเข้าคุกแต่พี่หน้าตัวเมียมาก ในการสงครามเขาไม่ทำกันมันผิดกฎ คนเราถ้าเกิดพี่จะรัฐประหารน่ะพี่เคลื่อนกำลังมายึดตั้งแต่ทีแรกอ่ะผมไม่ว่าพี่เลย ก็ถือว่าพี่แม่งแน่ พี่เคลื่อนกำลังมายึดอำนาจบอกกูประกาศยึดเลยเนี่ยพี่เจ๋งอันนี้ผมบอกว่าพี่ผมยกให้ผมไม่แคร์แต่พี่ทุเรศที่เรียกเขามาเจรจาแล้วพี่มาล็อกคอเขา แล้วพี่มาหลอกลวงอย่างเงี้ยพี่แม่งหน้าตัวเมีย นะ ผมก็ด่าฝากด่าด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมรู้เลยเดี๋ยวไม่ต้องตามล่าผมแน่นอนผมไม่สนใจนะครับก็ฝากไว้เลยว่าผมไม่กลัวพี่ถึงพี่เป็นรุ่นพี่ผมก็เรียกพี่พี่แต่ผมเคยบอกไว้แล้วว่าพี่จะเป็นฮีโร่หรือเป็นตัวเหี้ยนะวันนี้คือพี่เป็นตัวเหี้ยผมก็เรียกว่าพี่ไอ้เหี้ยพี่ตูโอเคนะครับผมฝากไว้แค่นี้ครับผม
ครับผมก็เอาเป็นว่าผู้พันสู้รับปากว่ายังลุยยังสู้
ครับ สู้อยู่ครับผมนะครับก็ฝากลง
ผม
YouTube หน่อยเพราะว่ามีคนจะรอฟังผมเยอะ
อ๋อครับผมได้ครับไม่มีปัญหาตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะช่วงสุดท้ายของรายการนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้พันสู้ตัวจริงนะครับ
ครับผม ครับผม
เป็นนาวาใช่ไหมฮะ
ครับครับนาวากาศตรีครับ
นาวาอากาศตรี
ครับ
นาวาอากาศตรีชนินทร์คล้ายคลึงนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้พันสู้ในที่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับครับผม ครับขอบคุณครับสว
ครับผมัสวัสดีครับ
สดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับผมก็สำหรับท่านผู้ฟังนะครับที่กำลังรับฟังสถานี
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ
วิทยุของ www นปช EU อยู่ณขณะนี้นะครับในสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยนั่นก็คือเราก็ต้องตีแผ่ข้อมูลแล้วก็ข่าวสารเนี่ยไปยังพี่น้องประชาชนในอีกมุมมองหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับผู้พันสู้ตัวจริงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ยังมีจิตใจที่พร้อมที่จะสู้อยู่กับ ความถูกต้องนะครับเพื่อที่จะให้สังคมนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ถูกต้องนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องล่ำลากันนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องไว้ณที่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ